หนีไปหนีบล้างไง
ทำเมนู
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาก็ล้างก่อนสิ ไว้ที่ดินออกก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อย เช้าอีกวันนะคะ เวลาสิบโมงเนาะแม่พึ่งก็ได้ขังปูเอาไว้หนึ่งคืนจ้านี่ เมื่อวานเนาะที่แม่พึ่งไปขุดมาแล้วก็ล้างนะคะ แล้วก็ อ่ะ แบ่งจ่ายแจกพี่น้องไปเหลือปูแค่นี้เนาะเดี๋ยว แม่พึ่งจะคัดออกก็จะมีปูที่เขาน็อกบ้างอะไรบ้าง แต่เมื่อเช้าเปิดดูยังไม่มีตายนะพอตอนสายมาทำไมเริ่มนิ่งเยอะเลย เราก็จะเก็บออกนะคะ แต่ก็กินได้อยู่จ้าไม่เป็นไรอันนี้เอาไป เอาไป ทำน้ำพริกได้เนาะ เราจะมาล้างปูกันจ้าแม่พึ่งได้แบ่งปูเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนนี้จะนำมาดองแล้วอีกส่วนหนึ่งจะนำไปตำเป็น ทำเมนูละแวกระด้ามนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำให้น้ำเขาใสปิ้งเลยนะคะ เราก็จะล้างปูให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างให้ ล้างปูให้สะอาดมั่นใจว่าสะอาดเนาะ ของดองนะคะ ก็ต้องทำให้สะอาดอายโย โอ้ยปูหนีบมือ ล้างหลายๆน้ำเลยจ้า ไหวไหวไหว ปูจะหนีบมือเอานะคะ หนีบไปหลายทีละ สักสามน้ำเนาะเมื่อกี้ก็ล้างไปแล้วสองน้ำนะคะ เดี๋ยวก็โดนหนีบอีก <laughs> เดี๋ยวก็โดนปูหนีบอีก ล้างให้สะอาดด้วยจ้า ประมาณนี้เนาะสามครั้งนะคะ ล้างหลายครั้งแล้วแหละจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ต่อไปเราก็ ตอนตกน้ำแข็งแล้วนะคะ เขาว่ากันว่านอกน้ำแข็งนอก แล้วนะคะทำให้ปูเขาเนื้อแน่นเนาะ ในระหว่างที่เรานอกน้ำแข็งนะคะแม่พึ่งก็จะ มาแกะส่วนที่เป็นตรงเนี้ย เป็นท้องของเขาตรงนี้นะคะ ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมบอกไม่ถูกเลย ตรงนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ เพราะว่าปูเขานอกแล้วนะ แม่พึ่งจะแกะส่วนนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาดูสะอาดสักหน่อยเนาะอันนี้เราก็ไม่ต้องเอาเนาะ นี่นะคะแม่พึ่งก็ได้แกะส่วนที่เป็นท้องปูออกแล้วเนาะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ดูสะอาดเนาะ หรือว่าใครจะไม่แกะก็ได้เด้อไม่ได้บังคับเด้อค่ะ แม่ผึ้งก็แค่ทำให้ชมนะคะ ก็ปูเราน็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะน้ำแข็งไม่ละลายหรอกเพราะว่าแม่ผึ้งใส่เยอะนะคะแต่เดี๋ยวเราจะ แยกปูออกจากน้ำแข็งเนาะ แม่ผึ้งดองปูเอาไว้กินเองนะคะไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเนาะแต่เราก็ต้องเน้นความสะอาดนะคะเพราะว่า เราทำไม่สะอาดตัวเราเองนี่แหละจะจะไม่ปลอดภัยนะคะก็อาจจะท้องเสียได้เนาะ เราก็ต้องทำให้สะอาดนะคะเพื่อความปลอดภัยของ คนที่รับประทานแม้แต่ตัวเราเองนะคะ ก็ต้องกรองน้ำออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำปูนาดองกันจ้าพอดีแม่ผึ้งไปขุดปูได้มาเยอะเลยค่ะก็เลยจะนำมาดองเก็บเอาไว้ทำเป็นเมนูส้มตำนะคะหรือว่าเอาไว้ทำเป็นเมนูอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะแล้วก็มาชมวัตถุดิบและส่วนผสมของอ่าเครื่องปรุงที่เราจะดองกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนี่ก็เป็นปูนานะคะน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมจ้าแม่ผึ้ง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วก็ก็จะแกะส่วนที่เป็นท้องปูออกแบบนี้นะคะ ตรงที่ตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรอ่ะอืมบอกไม่ถูกเลยนะคะ ก็ล้างให้สะอาดนะคะแช่น้ำคืนหนึ่งนะแล้วก็แม่ผึ้งจะล้างโอ้หลายๆน้ำเลยนะคะในคลิปนี้ก็ล้างไป สามสี่ น้ำเนาะแต่ที่จริง <laughs> ล้างเยอะกว่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาชมเครื่องปรุงส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำดองนะคะแม่ผึ้งก็จะใช้เป็นกระเทียมจ้ารสดีนะคะผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำกระเทียมดองจ้า เดี๋ยวเรามาดองกันเลยค่ะ อันดับแรกเนาะเราก็จะนำปูที่เราเตรียมมาไว้นะคะลงถ้วยผสมเลยค่ะ นี่ น้ำแห้งสนิทนะ ไม่มีน้ำนะคะจะสะเด็ดน้ำเลยนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ อ๋อ น้ำกระเทียมดองน้ำหนัก แปดสิบกรัมจ้า รสดีนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ แล้วก็ กระเทียมค่ะ ใส่ไปประมาณนี้เลย หกเจ็ดกลีบเนาะทุบๆด้วยนะจะเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปก็ง่ายๆเลยค่ะ เราจะดองใช้น้ำปลาเนาะแม่ผึ้งจะใช้เป็นน้ำปลาผสมนะคะแบบนี้ขวดแก้วๆแบบนี้นะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เค็มมากนะคะ ต่อไปก็น้ำปลาจ้าแม่ผึ้งเทไปให้ท่วมปูเลยนะน้ำปลาก็เราก็จะเทไปให้ท่วมปูนะคะ ไม่ได้ว่าจะหมดขวดนะถ้าปูเราไม่มากเราก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ดองในขวดโหลด้วยเนาะเราก็ใช้ไปให้พอดีเลยนะคะ แม่ผึ้งก็ใช้ไปทั้งหมดนี่แหละ นะหมดขวดเลยจ้า เป็นขวดแก้วนะคะ หมดขวดเลยค่ะ เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้ดูน้ำสีสวยมากเลยนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายนะคะ แต่แม่พึ่งจะขอชิมน้ำสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงเค็มมากไหม อืม ก็น้ำปลาเขาก็เค็มอยู่นะ แต่ว่า จะมีความนัวของผงปรุงรสนะคะ น้ำกระเทียมดอง ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ก็ โอเคนะแม่พึ่งว่าไม่เค็มโดดนะคะ อืม มีกลิ่นหอม แต่เราก็ต้องรอให้ปูเขาเป็นก่อนนะ เราค่อยมาชิมกันอีกทีนะคะ พอเราผสมทุกอย่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาจัดเก็บใส่ในขวดโหลแบบนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะมีขวดโหลแบบไหนเนาะแม่พึ่งก็มีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ขวดโหลกันเลยค่ะ เราจะตักใส่มากใส่น้อยก็ตามปริมาณขวดเลยเนาะ อุ้ยน่ากินอ่ะ ยังไม่เป็นเลย รู้สึกว่าน่ากิน อืม โอเค โอเค น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ อืม อุ้ยน่ากินอะไม้ น่ากินมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ ปิดไว้ เสร็จแล้วค่ะ ปูนาดองเนาะแม่พึ่งก็ดองได้หนึ่งกระปุกโหลนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้แม่พึ่งก็จะเก็บเอาไว้กินเรื่อยๆเนาะ จะกินอันนี้ก่อนนะคะ จะกินในกระปุกเขียวนี้ก่อน ส่วนกระปุกนี้ก็ เก็บเอาไว้ เพื่อเอาไว้กินเรื่อยๆเนาะ ก็ คลิปนี้นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยก็เพื่อนๆ ท่านใดที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะ ท่านใดที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ มารับชมกันได้เนาะ <laughs> แม่ผึ้งก็อยากจะแบ่งปันจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะว่า อ่ะกี่วันจะเป็นเนาะ ประมาณ สองสามวันก็กินได้แล้วค่ะ หรือว่าเราก็จะเก็บเอาไว้กินไปเรื่อยๆนานๆได้เลยค่ะ แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย